ถ้าโลกนี้ยังไม่มีคนที่ถือว่าเก่งกว่าเธอ ฉันก็คงไม่ได้มาแตะโลกนี้หรอกนะเธอ โยโย่ทรงจำของเราที่เก็บไว้มันนะออกมาจากคำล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 าที่เราเก็บไว้ข้างใน
ความทรง
ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราอยู่ด้วยกันความทรงจำที่ดี ก็ยังคงอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนหรอก โอ้โอ้โอ้ แต่ถ้าเธอยังรักฉันอยู่จริงไหม ฉันก็ไม่ได้รู้หรอกนะ ว่าเธอนั้นรักฉันจริง โอ้โอ้ โอ้ Let's go ความทรงจำเก่าเรานั้นยังคงอยู่ ความทรงจำเก่าเรานั้นยังคงอยู่ ที่เดิมที่เก่าที่ไม่เคยลืม เธอยังจำได้อยู่ใช่ไหมล่ะ ถ้าเธอยังจำฉันได้อยู่ กลิ่นหัวใจที่เธอให้ฉันยังจำได้อยู่ใช่ไหม แล้วความทรงจำเก่าเธอล่ะ เธอยังจำฉันอยู่ได้ใช่ไหม
โอโอ โอโอ
ถ้าเธอยังรักฉันจริงก็บอกมาเลย